ก็มาชมความน่ารักของเจ้าตัวเล็กกันนะคะ ตัวอิจฉามาอีกแล้ว ไม่ต้องมาแลตอนมึงเล็กๆกับมึงก็น่ารักพันนี้แหละ พอมึงใหญ่เท่านั้นแหละ เออเดี๋ยวตอนนี้น้องก็ลืมตากันทั้งสองตัวแล้วนะคะ เอาออกลีกตา ดู <laughs> ตอนเล็กๆนี่เอ้ยไม่อยากให้โตเลย พอโตแล้วฮึ นี่นะคะแม่มันตัวที่พิการนะคะ นอนอย่างนี้หลับอีกแล้ว เอ๊ะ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  เออหาว ตอนนี้ก็ลืมตาแล้ว หมาหยิกจริงๆเลยนี่ตัวเล็กๆนี่ พอโตได้เหมือนสีกุมารแล้วเป็นลมเลย ลมจับเลย ลมจับทันทีเลย วันนี้ก็จะ มาขอความเมตตาจากทุกๆท่านหน่อยนะคะ พี่หูพับจะได้กลับบ้านแล้วนะคะหมออนุญาตให้พี่หูพับกลับบ้านได้แล้วเนาะ ก็อ้อยตั้งใจว่าจะไปรับหูพับวันพฤหัสนี้ค่ะตอนนี้ก็ยังมียอดที่จะต้องเคลียร์อีก 8,000 กว่าบาทนะคะหมายถึงว่าถ้าไปรับวันพฤหัสนะคะก็ยังมียอดอยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าบาท ก็ ขอความ อนุเคราะห์จากทุกๆท่านช่วยรับพี่หูพับกลับหน่อยนะคะ ตอนนี้น้องคือปลอดภัยทุกอย่างแล้วเนาะทั้งเรื่องแผล ที่แห้งดีแล้ว แล้วก็ เรื่องการขับถ่ายอะไรก็คือกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรที่น่ากังวล หมอเขาก็เลยอนุญาตให้กลับบ้านได้อะค่ะ ก็ขอความเมตตาจากทุกๆท่าน ช่วยพี่หูพับให้ได้กลับบ้านด้วยนะคะ ด้วยความที่ ตัวนู้นมั่งตัวนี้มั่ง หลายตัวเหลือเกิน อันนี้ก็ช่วยมาตั้งแต่ตอนยังไม่เป็นสาว แต่ว่าตอนอ้อยช่วยมานะคือน้องพิการแบบนี้อยู่แล้วนะคะน้องโดนรถเหยียบ ประตูไม่รู้จะเป็นยังไงล่ะนี่ ประตูจะเป็นยังไงล่ะก็ไม่รู้นี่ เออ